กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาอยู่กับเว็บไซต์รับเหรียญ TRX ฟรีๆนะครับทุกๆ1นาทีรับกันไปเลยนะครับผมนะทุกๆ1นาทีได้เยอะมากนะครับ 0.0015000 นะครับผมนะ TRX นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับผมนะอย่างแรกกดลิงก์สมัครข้างใต้คลิปนี้เข้ามานะครับก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับนำการนะครับ ลงชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็อีเมลซ้ำรหัสผ่านรหัสผ่านซ้ำอีกหนึ่งรอบแล้วก็ที่อยู่การชำระ FaucetPay.io ก็คือใส่อีเมลของกระเป๋า FaucetPay แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับผมนะฉันเห็นด้วยแล้วก็ฉันเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นลงทะเบียนอย่างปลอดภัยแค่นี้จบนะครับแล้วก็ไปเจอกันตอนที่เราเข้าสู่ระบบกันเลย ไปครับผม โอเคนะครับพอเข้าสู่ระบบก็จะเจอกับหน้านี้นะครับผมนะเคลมจุด 0.0015 TRX นะครับนี่ every นะครับ 1 minute นะครับผมนะก็ทุกๆ1นาทีนะครับแล้วก็มาเคลมกันนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็ใครว่างทั้งวันนะครับก็สามารถมาเคลมกันได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะบอกนะครับ ว่านะครับให้ท่านผู้ชมนะครับกดตรงนี้เลยนะครับฉันเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็คลิกเลยทำการเคลมนะครับผมนะ เคลมไปเลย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 นะครับอันนี้ไม่ใช่นะ แล้วกด claim from Faucet วันนี้เขาก็จะว่า 0.00150000 TRX นะครับ has been set to your FaucetPay.io account เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ในตอนนี้นะก็เหมือน ยอดอะได้ทำการเข้าไปในกระเป๋า Faucet Pay เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่ายอดเข้ายังไงเป็นอะไรยังไงแล้วบ้างนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับก็โอเคเลยนะ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับนะในส่วนของตรงนี้โอเคเลยไปท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับโอเคครับไปดูในกระเป๋า Faucet Pay กันเลยว่ายอดที่เราได้ทำการเคลมนะครับเข้าแล้วหรือยังนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่ามันยังไงมันก็ต้องเข้านะครับเพราะว่ามันรวดเร็วทันใจนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมก็ไปเจอกันเลยนะครับผมนะ let's go ครับผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับยอดก็เข้าอีกแล้วนะครับผมนะเข้าเรียบร้อยแล้วเคลมนะครับนี่อันนี้เลยนะครับผมนะก็เว็บชื่อเว็บแล้วก็ 0.0015000 TRX นะครับการชำระเงินปกติเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถนะครับมาอันนี้ได้เลยนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็บอกไว้เลยนะครับนะท่านผู้ชมในส่วนของตรงนี้นะ รับเหรียญ TRX ทุกๆ 1 นาทีนะครับผมนะคือไม่เหมือนแบบเว็บที่ 5 นาทีนะครับผมนะรับทุกๆ 1 นาทีนะฝากไว้ด้วยนะครับผมนะรับทุกๆ 1 นาทีโอเคเลยนะครับ สายฟรีอย่างพวกเราบอกเลยสบายสบายนะครับผมนะ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่มีประโยชน์จากช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับผมนะบอกได้เลยนะครับว่าทุกคนดูคลิปของผมนะครับจะได้รับเหรียญคริปโตเคอเรนซีไปกันทุกคนเลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้โอเคครับท่านผู้ชม ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผม
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push.